ลูกเสือ พึ่ง ตามระเบียบครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญประธานในพิธี วางพวงมาลา ถวายพวงมาลัยจุดธูปเทียนถวายพระบรมรูปรัชกาลที่หกและประกอบพิธีถวายราชสดุดีเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ลูกเสือ พึ่ง ลูกเสือ นั่ง ข้าลูกเสือ สวมหมวก ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญประธานกล่าวถวายสดุดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และกล่าวให้โอวาทขอเรียนเชิญครับ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารีทั้งหลาย ด้วยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง และในวันนี้ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี ทั้งหลายทั่วราชอาณาจักร ต่างพากัน น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และต่างพร้อมใจกันกระทำการถวายบังคม พระบรมราชานุสรณ์ และถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น ขณะที่เหตุการณ์บ้านเมือง อยู่ในภาวะที่ล่อแหลมอันตราย ประเทศตะวันตก หลายประเทศเฝ้ามองประเทศไทย ด้วยสายตาที่ปรารถนาจะครอบครอง ขณะนั้นประเทศไทยยังไม่มีกำลังทหารเพียงพอ แก่การรักษาเอกราช หากไม่ได้แก้ไขสถานการณ์ อาจสูญเสียแผ่นดินไทย พระองค์ทรงมองเห็นการไกล จึงทรงเร่งปลุกใจคนไทยทั้งชาติ ให้สำนึกในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทรงสถาปนาการลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงเป็นที่ทราบกันดีว่า พระองค์ เป็นพระบิดาแห่งการลูกเสือไทย ทรงก่อตั้งการลูกเสือไทยขึ้น ด้วยมีพระราชประสงค์เพื่ออบรมจิตใจเยาวชน ให้กล้าหาญอดทน เข้มแข็งสมเป็นลูกผู้ชาย และรู้จักบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นและส่วนรวม ในยามบ้านเมืองคับขัน ลูกเสืออาจทำหน้าที่ช่วยเหลือ หรือปฏิบัติการป้องกันประเทศอันเป็นธุระของเราได้ ปัจจุบันเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการลูกเสือมีคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ชาติบ้านเมือง ซึ่งเราพบเห็นกันอยู่เสมอว่า ลูกเสือได้ออกบำเพ็ญประโยชน์ และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ นับว่าลูกเสือทั้งหลายได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ในโอกาสที่ได้มาพร้อมกันต่อหน้าเบื้องพระพักตร์พระบรมราชานุสรณ์ของพระองค์ในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย นับว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีอันแท้จริง จึงให้ผู้บังคับบัญชาและลูกเสือเนตรนารีทั้งหลายจงพร้อมใจกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประสบนิกรทุกคนจงตั้งจิตปณิธานอันแน่วแน่ เพื่อตอบสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ด้วยการประพฤติตนเป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นกำลังอันสำคัญแก่ประเทศชาติ สมดังพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านต่อไป ข้าแต่พระบิดาอันทรงสิริเสาวภาค กอบด้วยพระเมตตา พระกรุณา และพระปัญญาคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้จะเสด็จไปรับสู่ณสวงสวรรค์ชั้นใด ขอพระองค์ทรงพระกรุณาทราบว่า บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะยึดมั่นในกตัญญูกตเวทิตาธรรม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อยู่เสมอ และจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้กิจการลูกเสือและประเทศชาติอันเป็นที่รักและหวงแหนของปวงชนชาวไทย ได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน
ลูกเสือถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย